ระบบ Breakout Session หรือระบบแบ่งห้องใน Webex ขณะเราประชุมใน Webex เราสามารถใช้งานระบบนี้ได้โดยการกดปุ่มจุดสามจุดที่ด้านล่าง จากนั้นเลือกเปิด Breakout Session เมื่อเราเลือกเปิด Breakout Session จะมีหน้าต่างเล็กๆเด้งขึ้นมา เราสามารถเลือกจำนวนห้องได้ที่ตรงนี้ หรือจะกด Create Assignment ไปก่อนก็ได้ เมื่อกด Create Assignment เรียบร้อยแล้ว จะมีหน้าต่างบานใหญ่เด้งขึ้นมา เราสามารถจัดการผู้เข้าร่วมประชุมเข้าไปอยู่ในห้องต่างๆ หรือ session ต่างๆ ได้ที่ตรงนี้ และเรายังสามารถเพิ่มและลบห้องได้ที่ตรงนี้เช่นกัน เราสามารถเพิ่มห้องได้โดยการกดปุ่ม Add Session ที่ทางด้านขวามือ เมื่อกดปุ่ม Add Session เรียบร้อยแล้ว ห้องใหม่ก็จะถูกปรากฏขึ้นมา แล้วและเราสามารถเปลี่ยนชื่อห้องได้โดยการกดปุ่ม Rename ที่อยู่ท้ายห้อง เราสามารถลบห้องได้โดยการกดหมอกที่อยู่หลังห้อง และกด Delete และเราสามารถเพิ่มผู้เข้าร่วมการประชุมเข้าสู่ห้องต่างๆได้ โดยการกด Assign ที่อยู่ข้างๆปุ่ม Rename และติ๊กที่หน้าชื่อของผู้เข้าร่วมการประชุมตรงนี้ผู้เข้าร่วมการประชุม ก็ไปอยู่ในห้องนั้นแล้ว แต่ระบบ Breakout Session ยังไม่เริ่มต้นขึ้นนะครับ อย่าเข้าใจผิดไป หากเราต้องการจะแบ่งห้อง ให้เรากดปุ่ม Start Breakout Session ที่ด้านขวาล่างของหน้าต่าง เมื่อเรากดปุ่ม Start Breakout Session หน้าต่างจะเด้งขึ้นมา หากเราอยู่ในห้องต่างๆ แล้วเราสามารถกดปุ่ม Join Now เพื่อเข้าห้องนั้นได้ เท่านี้เราก็จะเข้ามาอยู่ในห้องนั้นแล้ว และเราสามารถเปิดระบบ Breakout Session หน้าต่างบานเมื่อกี้ขึ้นมาได้ โดยการกดปุ่ม Breakout Session ที่โผล่ขึ้นมาด้านล่าง เมื่อกดเข้าไปก็จะกดหน้าต่างเดิมขึ้นมา เราสามารถกดออกห้องได้ หรือนำผู้เข้าร่วมประชุมออกจากห้องต่างๆได้ โดยการกดปุ่ม Remove หลังชื่อผู้เข้าร่วมประชุม และเราสามารถหยุดการ Breakout Session หรือการแบ่งห้องได้ โดยการกดปุ่มสีแดงที่อยู่ทางด้านขวามือของหน้าต่าง เมื่อกดปุ่มสีแดงที่เขียนว่า End all breakout sections จะขึ้นหน้าต่างเล็กๆเด้งขึ้นมา แจ้งเตือนว่าคุณต้องการจะหยุดการ Breakout Session ทั้งหมดและผู้และนำผู้เข้าร่วมการประชุม กลับเข้ามายังการประชุมหลักหรือไม่ หากเราต้องการจะหยุด และนำทุกคนกลับมาที่ห้องการประชุมหลัก ให้กดปุ่ม End Session ได้เลยครับ เมื่อกดปุ่ม End Session แล้วจะมีเวลาทั้งหมด หกสิบ วิให้ผู้เข้าร่วมการประชุม กดยืนยัน และถ้าหากหมด หกสิบ วินี้ไป ผู้เข้าร่วมการประชุมจะกลับมายังห้องประชุมหลักโดยอัตโนมัติ เท่านี้ทุกคนก็จะกลับมายังห้องประชุมหลักแล้วนะครับ